โอเค เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอีกแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากที่ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ ก็คือไม่ได้เปิดไมค์สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเสียงผมกันแล้วนั่นเองนะครับ อีกครั้งฮะกับการรีวิวไมกี้นะครับ ก่อนที่จะอัปเดตในอีกวัน 2 วันข้างหน้านะครับ เราจะทดสอบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังอัปเดตมาลองดูอีกทีนึงว่าไมกี้จะโดน nerf มากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะโดน buff ไหมนะครับ หรือจะไม่โดนอะไรเลยนั่นเองครับ เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกันเนาะหลังอัปเดต เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูไมกี้กันนั่นเองนะครับ ไมกี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ ตายยากเพราะความสามารถ9ดาวครับ ตายยาก combo หยุดเวลาเนี่ยติดดีมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ยืนได้หลบได้นะครับ skill ของเขาเนี่ยโจมตีเนี่ย damage ไม่ต้องหวังผลแต่หวัง debuff ก็พอนะครับ ลดหลบลดต้านอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็น skill reset skill นั่นเองนะครับ ระยะยืนก็ไกลประมาณนึงนะครับ ความเท่เนี่ยให้เต็ม100คะแนนนั่นเองนะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูใน stat กันนิดนึงนะครับว่าการโจมตีเป็นยังไงนะครับเผื่อใครไม่มีหรือว่าไม่รู้จักไมกี้ แต่จริงๆแล้วไมกี้เนี่ยนะครับก็อยู่ในลีกที่ ตำนานเนี่ยนะครับประจำ เรียกได้ว่าอยู่ประจำเลยแล้วก็ในลีกทั่วๆไปเนี่ยใครมีผมว่านะเขาใช้กันทุกคนแหละนะครับใครที่มีไมกี้เนี่ยใช้กันหมดนะครับสำหรับตัวไมกี้นะบางคนใช้เป็น hyper พอนะ hyper max เพราะว่า hyper max เนี่ยมันก็จะไม่เสีย cooldown เนาะ cooldown มันจะไวนะถ้าเป็น9ดาวจาก cooldown เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ว่า9ดาวจะได้ความสามารถดีเนาะป๊บนี่แน่กระโดดเตะไปทีหนึ่งเนาะกระโดดเตะก้านคอไปทีหนึ่งนี่คือไมกี้นะครับนี่แน่ นี่ เตะเตะเตะ เตะนี่นะครับแล้วก็เราจะเห็นทางฝั่งของ9ดาวเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเห็นเป็น hyper max นะครับแล้วก็9ดาว max ไปเลยนะครับ9ดาว max เนี่ยเรียกได้ว่าโหดมากนะครับออกมาเยอะนะครับ reset รัวๆนะครับสร้าง debuff ให้กับศัตรูเนี่ยได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับแล้วยิ่งแบบมีฟื้นพลังเงี้ยโอ้โหตายยากขึ้นไปอีกนี่ แล้วก็น้องจะแพ้ทางก็คือน้องจะแพ้ทางทางฝั่งของตัวที่มี damage หนักๆนะครับแล้วก็ตัวที่ชนะธาตุน้องก็คือน้องเมโกมินนั่นเองนะครับก็จะชนะธาตุแล้วก็ตุ้มมาเนี่ยก็คือหายได้เหมือนกันเนาะและยิ่งเป็น ว่องไวนะครับพอเป็นว่องไวเนี่ยนะ damage มันก็เข้าแบบเต็มๆนะว่องไวมันบางอยู่แล้วนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของ PVP กันดีกว่าทุกคนไปดู PVP กันว่าน้องไมกี้นะครับจะเป็นยังไงบ้างซึ่งเราก็ไม่ต้องรีวิวก็ได้บ้างใน PVP เพราะว่าเราเห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็นเป็นประจำครับทุกลีกนะครับทุกคนมีใช้หมดเลยนี่เห็นไหมนี่ไมกี้ ใส่โดนแน่นอนนะครับก็ถือว่าดีไม่ใส่โดนแน่นอนก็ได้นะครับตัวนี้เนาะบางทีเราไม่ได้หวังพึ่ง skill โจมตีเท่าไหร่บางทีแล้วก็หวัง buff reset ก็พอแล้วกับตัวหยุดเวลานั่นเองนะครับแต่ผมใส่เป็นปืนคริสต์มาสนะครับก็จะตรงหน่อยตรงทางหน่อยเนาะก็ใส่โดนแน่นอนไปช่วยก็จะดีขึ้นนิดหนึ่ง ยมโทษโอ้โหยมโทษวิ่งเร็วมาก เราล็อก9ดาว max ครับม็อบมีของไหมม็อบไม่มีของแต่ม็อบปล่อยเร็วมากอ่ะลองดู ตืดตืดตืดผมเอาตัวบินมาเล่นด้วยนะครับ1ตัวนะตัวเซลลี่คริสต์มาสนะครับเซลลี่ซันต้านั่นเองนะ ที่เอามาเล่นเพราะว่า ลองเล่นตัวตลกและรู้สึกว่าตัวตลกเนี่ยจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ตัวตลกเนี่ยเขาบางมากเนาะไอตัวข้างบนเนี่ยตัวบินเนี่ยมันเปลี่ยนร่างได้แล้วก็ลดการต้าน skill ของศัตรูได้นะครับก็ถ้าเอามาใช้ช่วยเนี่ยนะครับในจังหวะที่มันเปลี่ยนร่างโดนก็จะลดต้านพอลดต้านเสร็จปั๊บเนี่ย damage มันก็จะยิงเข้าแบบเต็มๆเยอะขึ้นนั่นเองนะศัตรูก็จะตายง่ายขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่า จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเปลี่ยนมาลองเล่นดูโหตายหมดเลยอะเซลลี่ เขามีการบินเหรอ อ๋อไม่เขามี ลอบสังหารนะครับคือ เดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้นะลอบสังหารผมว่ามีติดดีนิดนึงนะครับลอบสังหารดูดีขึ้นเล็กน้อยนะผมเล่นตัวบินเนี่ยนะครับตัวบินผมตายเพราะว่าโดนลอบสังหารตลอดเลยนั่นเอง นะครับเนี่ยไอตัวเนี่ยเซลลี่ผมเนี่ยออกมาที่ออกมาเป็นฝูงครับแต่โดนชากะนะครับโดนอะไรนะโดนม็อบอย่างเงี้ยนะครับโดนแบบลอบสังหารน่ะคือแบบตายไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น skill ที่ไม่ค่อยติดนะครับแต่ว่ารู้สึกหลังๆนี่ติดดีแปลกๆนั่นเองนะฮะหรือผมไปเจอบอทโหดก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้พระเจ้าช่วยโอ้โหเมกุมิน9ดาว max อัปเกรดด้วยไหม โอ้ยเขาไม่อัปเกรดแต่บาร็อกเขาร่างคนด้วย โอ้โหทำไมเขาเก่งจังเลยอะ ไก่ทองยมทูตอัศวิน1 2 3 3ตัวตัดแร่3ตัว1 2 3ตัดแร่3ตัว ตัว damage หลักเขาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ damage หลักเขามี1ตัว2ตัว โอ้แต่ฟิชเชอร์นะฟิชเชอร์9ดาว max ไม่อยากยุ่งนะฟิชเชอร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เก่งเหมือนกันในร่าง9ดาว max นะครับถ้าฟิชเชอร์เนี่ย9ดาว max แล้ว เรียกได้ว่าไงดี9ดาว max แล้วเกียร์โหดด้วยเนี่ยเกียร์สนับสนุนด้วยเนี่ยโอ้ผมบอกได้เลยว่าตึงนะครับทางฝั่งของตัวไออะไรนะชื่ออะไรนะ เฮ้ยโหตัวบิน ต้องเราสู้ตัวบินบ้างแล้วแหละ เราจะเอาตัวบินของเราออกเราเอากันบินเข้ามาเสริม นี่แก้ทางเลย นี่เอาแก้ทาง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  ใช้หมักลุกกับตัวบินตัวนี้ก็เอ๊ะธาตุแสงใช่ไหมเรามีการบินธาตุมืดไหมอ่ะ ไม่มีเราไม่มีการบินธาตุมืดเลย เรามีแต่การบินธาตุแสง นะไม่เป็นไรใช้หมักลุกครับช่วยๆกันไป ตืดตืดตืด เกียร์ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมีอะไรเนาะนะครับมีตัวบินนี่แหละที่โกงอยู่ ไมกี้ reset ไมกี้ไปไหนแล้วไมกี้เดินมากระโดดเตะเตะคอไปไม่โดนใครเลยไม่เป็นไรนี่ buff reset skill Buff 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 ไปนะไมกี้เราตายไปยังไมกี้ยังไม่ตายนี่โดดเตะโอ้นี่เห็นไหมเล็มเล็มนี่บนหัวเล็มบนหัวเล็ม สัญลักษณ์ที่เป็นอะไรนะเครื่องรางของโตมันใช่ไหมเครื่องรางของแก๊งโตมันที่ตอนสร้างขึ้นมาเนี่ยได้รับไม่ใช่ได้รับดิไปช่วยกันซื้อไอ้ตัวตาสัญลักษณ์มานะครับเป็นเครื่องรางนำโชคของแก๊งนั่นเองก็จะเห็นหน้าหน่อยเป็นสีม่วงๆนี่กระโดดเตะไปทีนึงครับธาตุน้ำเนี่ยถือว่าแพ้ไมกี้เยอะเหมือนกัน นะครับเนาะในเรื่องของการติด debuff เนาะแต่เรื่อง damage เนี่ยเราต้องไปหวังพึ่งธาตุไม้อีกตัวหนึ่งก็คือทางฝั่งของรูเดียสนะครับถ้าอยากได้ damage ไม้เนี่ยต้องเป็นรูเดียสครับรูเดียสนี่คือสุดกว่านะ นี่โอ้ย โอ้ยพีชีพฝั่งตรงข้ามทำไม ติดดีจังเลยอ่ะตัวอะไรอ่ะ พีชีพใครอยากรู้จัง ดูดิดูดิโหติดดีมาก โหอยากรู้เลยพีชีพใครอ่ะ แล้วพีชีพประเด็นคือพีชีพมันมาข้างหลังด้วยนะพีชีพมันข้ามมาแนวหลังด้วยมันไม่ได้ติดแนวหน้า ขอดูหน่อยซิใครมีพีชีพอ่ะ นี่เหรออ๋อ ยมทูตพลีชีพโอ้โหตัวเดียวปะ โอ้โห ถือว่าติดดีนะพีชีพเมื่อกี้เห็นติดเยอะเลย พีชีพมีนี่ว่าแล้วเชียวพีชีพไม่ได้มีตัวเดียวครับพีชีพมี2ตัว โหติดดีเหมือนกันนะเนี่ยพีชีพ อันนี้รอบสังหาร โอเคนะครับชนะไปได้อีก1ตาฮะนี่โดนไมกี้กระโดดเตะอะไรเนี่ย คืออะไร อะไร ไม่ตีเสียเวลาเปล่าเราจะไม่ตี ปาบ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 โอ้โห9ดาว max กันขนาดนี้9ดาว max บางทีไม่ได้เก่งมากครับมันจะเก่งตรงที่ว่ามันปล่อยเร็วกว่านี่แหละนะครับ9ดาว max เนาะอันนี้ hyper max เกียร์ก็ อ๋อไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุสล็อตมีโดนสล็อตไม่มีโดน ถือว่าโอเคอยู่ทีมนี้ล่าง max นะครับปล่อยตัวเน้นความสามารถครับ ทีมนี้เน้นเอ้าไม่ได้เอาตัวการบินออกไม่เป็นไรทีมนี้เน้นความสามารถนะครับไม่ได้เน้น skill เท่าไหร่ แต่สล็อตจะ stun โดนรัวๆไปเนี่ย ไมกี้กระโดดเตะ โอ้โห summon ของไอตัว ยมทูตนี่คือหลบได้ทุก skill จริงๆเลย โอ้แล่เนิร์ดแล่เนิร์ดโอ้โหคุณพระคุณเจ้าแล่เนิร์ด โอ้แล่เนิร์ด ส่งเบลร็อกไปหน่อยเบลร็อก เบลร็อกเราความสามารถเป็น เพิ่มแร่300 <laughs> ใช่ไหม เบลร็อกเราเป็นเพิ่มแร่300เพราะฉะนั้นก็น้องก็จะกังๆหน่อยนะแล้วถ้าได้ร่างโคนมามันก็จะดีกว่านี้อยู่นะแต่ว่านี้มันเป็นเพิ่มแร่300เดี๋ยวรอตั๋วเดือนหน้านะเดือนหน้าเผื่อมีแจกตั๋วแจกอะไรนะก็เดี๋ยวค่อยเอามารีหาเนาะ โอ้ยแล้วเสียตำแหน่งกับตัวการบินไปตัวหนึ่งเลยอ่ะ สัญลักษณ์บาร็อกติดเต็มอ่ะแต่ว่าเราไม่เห็นนี่ เล็มโดนครับเล็มโดนสัญลักษณ์ของธงไม่ของธงของไอ้ไมกี้นะครับเป็น debuff เนาะ debuff เป็นลดหลบ skill ใช่ไหมลดหลบ skill ของไมกี้ โหตัดแร่โกงไป โหตัดแร่คือแบบ เฮ้ยเราฆ่าเขาไม่ได้เลยอะ เราโดนเพิ่มได้ 1,000 จากใครเนี่ย ผมไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องพัดไปก่อน โดนเพิ่มแร่ 1,000 ของใครเนี่ยเยอะจัง ใครอะไหนนะ ใครเพิ่มแร่อะ ฝั่งตรงข้ามไม่มีเพิ่มแร่เลยไม่ใช่หรือ ผู้ใดหรือว่าอยู่ในความสามารถของบาร็อกหรือเปล่าเพิ่มแร่ โอ้เจมม่วงสู้ตายฮะดูเดือดมาก ขอบคุณ2เลยแล้วกัน โอ้เจมม่วงเราสู้ตายมากโอ้ขอบคุณเจมม่วงด้วยโอ้เจมม่วงเราคือที่สุด โอ้ skill บาร็อกลงหัวติดดีอะแต่ว่าเราฆ่าไม่ตายเอ้ยแร่เราเริ่มกลับมา แร่เราเริ่มกลับมาแล้วทุกคน แร่เราเริ่มกลับมา โอ้โหเล็มผักหมดเลย โอ้ตัดแร่ดีเกินให้เดี๋ยวนะ แพ้ได้ยังไงกัน แพ้ได้อย่างไร น่าจะชนะได้นี่ทีมนี้โอ้โห แพ้ไปเลย เราฆ่าเขาไม่ตายอะ damage เราไม่พอเหรอ damage เราไม่พอเลยเพิ่มแร่ใครอะ9 ดาวต้องอยู่ในความสามารถ9 ดาวบาร็อกเหรอเออบาร็อกจริงด้วยโอ้บาร็อก โอเคโดนแน่นอน2ตัวนะครับแต่ว่าเราก็แพ้อยู่ดีเพราะว่า combo แร่หนืดเนาะมันเอาจริงนะ combo แร่หนืดเนี่ยมันคือของจริงหลายๆคนเนี่ยเห็นเดากันไว้นะครับว่าเดือนหน้านะหุ้ยพี่เดือนหน้าต้องเป็น เพิ่มแร่ 1,000 แน่ๆเลยพี่เพราะว่าแบบ ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของตัดแร่เนี่ยมันหนืดมากเลยพี่อะไรเงี้ยเดือนหน้าเนี่ยเราต้องเป็น 1,000 หน่วยแน่เลยอะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะ โอ้แต่ถ้าเมื่อกี้เราเอาตัวบินไปด้วยเมื่อกี้ผมว่าน่าจะชนะแหละเพราะว่าเมื่อกี้เขาไม่มีการบิน เราก็ไม่ได้เปลี่ยนน่าเสียดายไม่เป็นไรไปกันต่อ ทีมนี้ไม่มีตัวการบินด้วยนะจ๊ะเขามีรอบสังหารอีกไหมเนี่ย รอบสังหารนั่นคือติดโดนตัวบินดีดี ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนโอ้ย ขอให้เดือนหน้านะครับหรือเดือนต่อๆไปอย่า nerf มูลผมนะ ผมจะปั้นเล่นให้แบบให้สุดเลยนะครับ hyper max 9 ดาว 9 ดาว max ผมว่าเดี๋ยวจะลองปั้นไปเรื่อยๆเรามีแว่นปีกดาวเนี่ยนะครับมันน่าจะ combo กันได้ไปอีกนานเลย เฮ้ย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 ทำไมบุกมาเร็วจังอะ โอ้เลมอีกแล้ว อ๋อเลมกับฟิตผสมกัน2ตัว โอ้เลมกับฟิต2ตัวผสมกันแพ้อีกแล้ว แต่ทำไมผมเล่นฟิตทำไมฟิตไม่ค่อยเก่งเลยอะทำไมเวลาฟิตไปอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามทำไมฟิตเก่งเก่ง แปลกๆไหมทุกคน ฟิตเวลาอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามทำไมเขาเก่งจังเลยอะนะครับแต่เวลาอยู่กับทีมผมทำไมฟิตเขาดูแบบ มันดูแบบธรรมดามากเลยอันนี้แพ้อีกแล้วโดนผลัก เราโดนผลักกลับมาจนแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยนั่นเอง ดูดิไม่ตายนะ เราแบบไม่ตายเลยนะครับแต่ว่าเราโดนผลัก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 กลับมาก็คือหายหมดเลยเนาะ อะไรกันนี่ อะไรกันนี่แพ้อีกแล้ว2ตาติดเลยปกติแล้วไม่แพ้นะ โอ้ฟิตใส่โดนแน่นอนเลมใส่โดนแน่นอนโอ้เลม skill เบิ้ล โอ้เลม skill เบิ้ลด้วยนะครับอ๋อไอ้มูลเขา skill เบิ้ลด้วยโอ้มูลเขาของดี นี่โอ้โห แพ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราโดนมูล skill เบิ้ลไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับมันก็จะยกขึ้นแบบ2ต่อเลยเนาะ ตาสุดท้ายฮะตาสุดท้ายถ้าไม่หลีกที่ผมอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันเก่งกันจังเอ้ยทาเคมิจิ เฮ้ยในคลิปต่อไปนะในคลิปต่อไปน่าจะเป็นทาเคมิจินะฮะแล้วถ้ามีเวลาถึงเนี่ยก็จะเป็น เป็นดาเก้นอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเวลาถึงถ้าเวลาพอนะเฮ้ย ทีมนี้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อยากสู้กับทาเคมิจิ ใส่โดนแน่นอนด้วยโอ้โห แหมทาเคมิจิลองเล่นหน่อยสิทาเคมิจิเพิ่มแร่ด้วย มา ลองสู้กันทาเคมิจิ มาลองดูเลยนะครับเป็นทีมแรกเลยนะ สงสัยคนนี้น่าจะชอบครับน่าจะชอบโตเกียวรีเวนเจอร์ก็เลยเอาทาเคมิจิมาแบบ มาเล่นต้อนรับเพื่อนๆนะครับที่จะมาในซีซั่นถัดไปในรอบหน้าในเดือนสิงหาคมนั่นเอง โอ้ย โอ้บอทก็ไม่ยอมปล่อยให้เลยนี่กด auto บอทมันก็รอให้เรากดไออันนี้เดียวมันรอกดอัพแรกอย่างเดียวเลยบอทอะบอทมันจะไม่ยอมกดปล่อยตัวเลยอะนะครับจนกว่าระยะเวลาจะผ่านไประยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วก็จนกว่าศัตรูจะมาหน้าป้อมเราเนาะอันนี้เป็น AI ของบอทนะครับ บอทมันจะไม่ปล่อยตัวให้นะถ้าแบบ มันเพิ่งเริ่มเกมมานะครับยังไม่นานแล้วก็ถ้าศัตรูไม่ได้ล่วงล้ำอาณาเขตมาแถวหน้าบ้านเรามากเกินไปเนี่ยบอทมันก็จะอัพแร่ นะครับมันจะยึดการอัพแร่เป็นหลัก นี่แน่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  นี่แน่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  โอ้โหเลมทำไมเลมเองเก่งจังเลยอ่ะ นี่แต่ถ้าไมกี้เดือนหน้าเป็นธาตุไม้อีกตัวนึงนะแล้วถ้าผมได้มาใส่คู่กันเนี่ยนะโอ้โห จะเอาให้เลมคอหักเลยให้ไมกี้เตะแบบรัวๆไปเลย เฮ้ยแต่ว่าไมกี้ปกติเขาก็ใช้การเตะอยู่แล้วใช่ไหม เดือนหน้าเนี่ยไมกี้ จะยังแบบกระโดดเตะเหมือนเดิมไหม นะครับเพราะว่าไมกี้เขาแบบต่อสู้ด้วยวิธีเดิมๆ นะครับด้วยการแบบกระโดดท่าเตะท่าเดิมอะไรเงี้ยเขาใช้แบบ จะเรียกว่าไงดีอะ เอกลักษณ์ของไมกี้ใช่ไหมก็คือการเตะนะครับการเตะแบบสุดยอดมาก อ่ะสำหรับน้องไมกี้นะครับก็หวังว่าแล้วกันนะครับหวังว่าในอนาคตข้างหน้านะครับหรือว่าในเดือนหน้าเนี่ยนะครับน้องจะยังแบบนี้เหมือนเดิมไม่ต้อง nerf ให้กากลงไม่ต้อง buff ให้เก่งขึ้นก็ได้ขอให้น้องเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับให้น้องแบบมีแฝงหลบแฝงถึกให้น้องยืนได้แบบนี้เนาะให้น้องได้ใช้ skill ให้น้อง reset นะครับให้น้องถึกให้น้องมีความสามารถหยุดเวลาติดดีๆแบบนี้นะครับให้น้องเนี่ยใช้ได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยแบบมีตัวใช้ดีๆแบบนี้แล้วนะครับก็อยากใช้ต่อไปนะไม่อยากเปลี่ยนจริงๆแล้วถ้าไมกี้มาเดือนหน้าเนี่ยนะครับถ้าเป็นว่องไวแล้วเป็นไม้เหมือนกันเนี่ยหรือเป็นแบบเป็นตัวซ้ำกันเนี่ยผมเกรงว่าไมกี้เนี่ยอาจจะต้องหลุดสักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่านะตัวใหม่น่าจะต้องเก่งกว่าตัวนี้อยู่แล้วไมกี้นะครับที่เป็นไมกี้ตัวเก่าผมว่าไมกี้ตัวใหม่น่าจะเก่งกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าเป็นสายอะไรเป็นธาตุอะไรเนาะแล้วก็จะมาแทนกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวมารอดูกันผมว่าเดือนหน้าใน reset skill ก็ไม่น่าจะมาด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันขอบคุณที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย ฝากน้องไมกี้ด้วย